สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนพี่บิ๊กกันนะคะ นี่
เราอยู่กันที่ไหนคะลูก
เราอยู่ที่โรงเรียนพี่บิ๊กค่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนพี่บิ๊ก
นี่ คืออะไรนะคะ
เราพาพี่บิ๊กมาสอบลูก
จะพาพี่บิ๊กมาสอบนะคะ นี่เห็นเรือลำใหญ่ไหมคะพี่บิ๊กเป็นทหารแล้วนี่
วันนี้เราพามาดูวิวใช่ไหมวิว เขาบอกว่าด้านนู้นน่ะเป็นปากอ่าว เป็นปากอ่าวไทย แม่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ที่เนี่ยคือจังหวัดสมุทรปราการ แล้วเขาบอกว่าด้านเนี้ย
คล้ายๆเหมือน
คือ ใช่มันเหมือนทะเลมากเลย เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆน่ะเห็นเหมือนที่เราเห็นดูต้นไม้ต้นนี้นี่มีต้นเดียวโดดๆเลยใช่ไหม
แต่ข้างล่างมันลึกมากเลยค่ะ
เหรอ
แต่ข้างบนไม่ลึกนะแต่ข้างล่างมันลึกค่ะ
อ๋อ เนี่ยเราก็มานั่งเฝ้าอย่างเงี้ยทุกวัน อย่าลงไปหรอก อ่ะ
นี่ อันนั้นเหมือนคล้ายๆอันนั้นเลยตัวตรงอ่ะ
ส้มโอมาอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยใช่ไหม ส้มโอชอบไหมลูกชอบตรงนี้ไหม
วันก่อนแต่ตอนที่หนูอ่ะ
นั่งมาลูก
ตอนที่หนูอ่ะนอนหลับอยู่อ่ะ หนูนอนหลับยังไม่ตื่นเลย
อืม
แม่เรียกหนูก็ยังไม่ตื่น
อืม
หนูนอนแบบเนี้ยยังหนูให้ทุกคนดูนะคะแบบนี้เลยอ่ะ
อื
เนี่ย
ม
แล้วหนูเดี๋ยวผมแม่เรียกว่าโอ้ยตื่นได้แล้วแล้วหนูก็นอนเหมือน
อืม
แบบเนี้ย
แต่เพราะว่าเรามากันตั้งแต่ตี
แล้วแม่ก็เรียกมากินหนูก็ตื่นอ่ะเพราะว่าแม่เสียงดัง
เรามากันตั้งแต่ตี 3ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตื่นตั้งแต่ตี 3กว่าตี 3:30
เดี๋ยวเราก็ไป ถึง3 ทุ่มเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยว
นี่ไงมาเที่ยวทะเลแล้วเนี่ย
ใช่ เราอ่ะจะไปเที่ยวอันนั้น ไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ
นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้เราอยู่โรงเรียน ในเรือ เนี่ย
นี่ถ้าพี่ติ๊กเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวค่ะ มันมีช้างสามหัวด้วยนะคะที่สวนสัตว์ค่ะ
บริเวณรอบๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาเรียกช้างสามเสียนเนี่ยบริเวณรอบๆคือแบบ
นี่เขามีช้างสามหัวด้วย
อืม
สามหัว
สามหัวเป็นไง
เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเอามาติดกันนะคะ แบบนี้เลยอ่ะ
อืม แล้วหนูได้เห็นยังคะ
ยังเลยค่ะ
ทำไมเรายังไม่เห็นอะลูก
เดี๋ ยวโดนแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็เห็นเองค่ะ
เรารอพี่บิ๊กเสร็จก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราก็ไปเอง
อืม เรามานั่งเนี่ยกันตั้งแต่เช้าเลย
หนูก็นอนหลับไปเลย
อืม
ป้าเขาไป
จนเนี่ย
ป้าเขาอะไปปัสสาวะ
อื ปัสสาวะแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าปวดฉี่
อืม แล้วถ้าปวดอึอะต้องพูดว่าอะไรคะ
ก็พูดว่า อุจจาระ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูอะไรด้วยค่ะ
บ๊าย
ตรงนั้นเขาก็จะมีเรื่องนั้นเขาก็จะมีของเล่นให้เราด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เนี่ยอากาศดีอยู่นะ
ปีนป่าย
เราไม่ได้ไปไหนกันเลยเราก็นั่งอยู่เนี่ยทั้งวัน
เดินเดินตรงตรงอ่ะ
ส้มโอก็ ส้มโอชอบไหม
ชอบค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
นี่ค่ะเขา แต่ข้างล่างมันลึกมากเลยมีนางเงือกอยู่ด้วยทั้งจระเข้ทั้งผี
โอ้ทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ก็มันน่ะ
อ่ะบ๊ายบายค่ะก่อนลูกปังปัง
บ๊ายบายค่ะค่อยเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวตอนที่เราอะไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะเดี๋ยวเราให้ดูช้างนะคะใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ